ก็ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ก็ปกตินะ ก็ปกติดีครับ ตอนนี้ก็สามสี่ทุ่มสี่ทุ่ม ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่า อุณหภูมิก็ค่อนข้างปกติ เย็น ก็ไม่ร้อนนะครับ ประเทศไทย โอเคครับ สงกรานต์ก็ถือว่าอากาศเย็นชุ่มฉ่ำดีนะครับ โอเค ก็ไม่ต้องเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็นอนปกติครับห่มผ้า ก็เดี๋ยวอากาศเย็น จะทำร้ายร่างกายเรา ก็โอเค